ในระยะที่ สาม ผ่อนปรนให้ร้านนวดสามารถกลับมาให้บริการได้ก็จริงนะคะ แต่สำหรับพนักงานนวดซึ่งเป็นคนตาบอด พวกเขายังกลับมาทำงานไม่ได้ค่ะ ยังอยู่ระหว่างการขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อกำหนดบางอย่างก็ยังคงเป็นอุปสรรคต่อสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เหมือนกับคนทั่วไปค่ะ
เป็นครั้งแรกในรอบสองเดือนกว่าที่พนักงานร้านนวดแผนโบราณในตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ กลับมาให้บริการลูกค้าอีกครั้ง ตามการผ่อนปรนมาตรการระยะที่สาม พนักงานนวดร้านนี้เป็นผู้พิการทางสายตาทั้งหมด พวกเขาดีใจที่ได้กลับมาทำงานมีรายได้อีกครั้ง แม้จะต้องมีกฎระเบียบตามมาตรการสาธารณสุข แต่ก็ยินดีปฏิบัติตาม
มีตั้งแต่เข้าหน้าร้านนะคะ ก็มีการวัดไข้ มีแอลกอฮอล์ มี เขาเรียกน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็ ทุกเช้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีการฆ่าเชื้อก่อน ก่อนที่จะเปิดร้าน แล้วก็ลูกค้าเข้ามาก็มีวัดไข้ มีเจลล้างมือ มีพวกน้องๆที่เป็นหมอหมอนวดของเราก็จะมีหน้ากากใส่ตลอด แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตร ก็คือเราจะใช้เตียงเว้นเตียงค่ะ เพื่อที่จะจะแล้วก็มีผ้าม่านปิดปิดกั้นอีกทีหนึ่งค่ะ
แต่ร้านนวดแผนโบราณหลายแห่ง ก็ยังอยู่ระหว่างการขออนุญาตกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของร้านยอมรับว่า แม้มาตรการที่ภาครัฐกำหนดจำเป็นต่อการควบคุมโรคระบาด แต่เป็นอุปสรรคสำหรับพนักงานนวด ซึ่งเป็นคนตาบอด เช่นการใช้ม่านกั้น อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ ชนแล้วล้มได้ ขณะที่การเว้นระยะห่างขณะนวด ทำให้ต้องลดจำนวนเบาะลงจากสิบเบาะเหลือเพียงห้าเบาะ ส่งผลทำให้พนักงานนวดห้าคนต้องตกงาน
ผมเองก็จะพยายามทำทุกทางเขาออกมายังไงก็จะพยายามทำให้ได้ ถึงแม้แต่เราจะไม่เห็น เราก็ต้องพยายามทำให้ได้ เพราะไม่งั้น ถ้าเราไม่ทำพวกเราก็จะไม่มีรายได้ จะไม่มี เงินซื้อข้าวกินกัน ฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้ได้ ถึงมันจะเป็นอุปสรรคเราก็ต้องทำ
อันดับแรกเนี่ยเราต้องพยายามปรับตัวนะครับ แล้วก็ต้องต้องปรับสถานที่ปรับ แต่สิ่งต่างๆเนี่ยให้เข้ากับ ยุคกับเข้ากับสมัย แล้วก็เข้ากับกฎหมายที่จะมาบังคับเราต่อไปนะฮะถ้าเรา ไม่ปรับเนี่ย ต่อไปมันก็จะเรื่องกระทบเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับของผู้มารับบริการ
ข้อมูลจากสมาคมคนตาบอดจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่า กลุ่มคนตาบอดที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มี สาม กลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่มพนักงานนวด กลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล และกลุ่มตระเวนร้องเพลง ทั้งหมดถือเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากกว่าคนปกติถึงสองเท่า เพราะคนตาบอดไม่สามารถไปไหนมาไหนได้สะดวก การไปต่อคิวรับของบริจาคจึงเป็นไปไม่ได้